ตอนนี้เราลงมาข้างล่างนะคะ มาชั้น ต้อนรับแขกนะคะ ก็ เพื่อจะลงไป ทาน อาหารด้านล่างนะคะ ก็ ร้านอาหารก็น่าจะเป็นร้านไทยนะคะ ที่เราจะไปทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารก่อน มองไปด้านนอกก็จะเห็นร้านอาหารอยู่ใกล้โรงแรมนะคะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมคอมฟอร์ตนะคะ ซึ่งก็ สะอาดเหมือนกันนะคะ ใช้ได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ร้านอาหารก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ น่าจะชื่อ ดารานนะคะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็อาหารก็อร่อยใช้ได้นะคะ โอเคเลย
ตอนนี้เราเดิน บริเวณรอบๆนะคะ ตอนนี้มืดแล้ว เราจะเดินไปเมื่อกี้ไป ทานอาหารร้านไทยมานะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ข้างๆโรงแรมเนาะ ตรงนี้ก็ มืดเลย ด้านนี้ด้านหลังโรงแรมนะคะ ด้านข้าง เป็นด้าน
ตอนนี้เรามา ทานอาหารตอน เช้านะคะ ก็เหมือนมาทาน ข้าวเช้านะคะ แต่นี่ก็ เป็นอาหาร ต่างประเทศนะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ ก็ดูจากคลิปแล้วเพื่อนก็ดูนะคะ ไม่มีอาหารไทยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ที่ต่างชาติ ไป โรงแรมมาไทย ซึ่งมีอาหารไทยนะคะ นี่ก็ ทางยุโรปก็ไม่มีอาหารไทยนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างในลิฟต์นะ
Første etasje, resepsjon.
อยู่เลยดิ
ตอนนี้เราจะเดินทางไปดู ตรงริมน้ำนะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็หนาวนะคะ สององศานะคะ ตอนนี้นะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ถุงมือ มือก็จะแข็งแล้วนะคะ ต้องเตรียมถุงมือมาด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ นี่เป็นด้านหลังเรานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่สตาวางาแล้วนะคะ ก็ ที่สตาวางาก็บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้ ดอกไม้กำลังจะออกเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ นี่ มีดอกสีเหลืองด้วย แสงอะ แสงพระอาทิตย์ก็ เริ่ม ตรงนี้เป็นด้านล่างนะคะ ที่เราจะลงไป บ้าน คนที่นี่เขาก็จะลงไปเป็นชั้นๆเนาะ เหมือนเขาสร้างบ้านอยู่บนภูเขาอะ แล้วเขาก็จะ ไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็ กำลัง เดิน ดูแสงแดดนะคะ ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ แต่ คอก็ยังจะเจ็บอยู่นะคะ
เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้นะ มันไม่ตายนะคะ มันกำลังนอนหลับอยู่เนาะ แล้วก็มองไปข้างหน้านู้น มันก็จะมีต้นไม้ที่ ยังไม่ตายนะคะ แล้วก็ ดูด้านหลังนี่ มันก็ จะยังไม่ตายเหมือนกันนะคะ ด้านหลังของเราเนาะ แต่ต้นที่ตายมันก็มีนะคะ แล้วก็ ต้นที่เขายังไม่ผลิใบนี่ก็คือเขานอนหลับอยู่นะคะ ก็มีต้นคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ ที่ใบไม่ร่วงเนาะ ด้านหน้าจะเป็น แม่น้ำนะคะ
ก็ ดูด้านหน้า ก็จะสวยนะคะ เพราะว่า ด้านหน้านั้นจะเป็นเหมือน มี แม่น้ำล้อมรอบเนาะ แล้วก็ มีการขายของ ให้นักท่องเที่ยวนะคะ เมืองทุกเมืองเขาก็จะสร้างคล้ายๆกันนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะคะ ไม่ว่าสตาวางาหรือ คริสเตียนตาซอน หรือบาเกนประมาณเนี้ยก็จะคล้ายๆกันนะ เขาก็จะทำ ท่าน้ำนะคะ ให้เรือมาจอดเนาะ ด้านเนี้ยมันก็จะมีเรือมาจอดเหมือนกันนะคะ ตอนที่ มีงานประจำปีเขาก็จะ มีเรือ เยอะเลยนะคะ มาจอดที่นี่เนาะ ซึ่งสวยงามมากเลย ก็ลอง ลองมาเที่ยวนะคะ ใครได้มาที่ นอร์เวย์เนาะ ก็แวะเวียนมาเที่ยวนะคะ เป็นเมืองที่สวยแล้วก็สะอาดนะคะ ก็ แต่ว่าอากาศเนี้ยหนาวมากนะคะเพื่อน เพราะว่าสังเกตแล้ว ด้านนอกเนี้ย ดูมันเหมือน ไม่หนาว แต่ วันที่เรามานะคะ ลบ สอง ลบสาม ลบสี่นะคะ วันนั้นหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายที่เขาถ่าย ให้ให้ให้ นักท่องเที่ยวเพื่อว่าเขาจะ ได้ดูตั๋วนะคะ ว่าตั๋วไปตรงไหนตรงไหนหรือว่าเที่ยวอะไรเงี้ย ก็ จะมีบอกลูกค้านะคะ แล้วก็จะมี การขายตั๋วเนาะ ขายตั๋วแล้วก็พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนั่นแหละ เขาก็จะมีทีมที่พาเที่ยว ด้านหลังที่เป็นมุมแหลมๆนั่นแหละ เขาก็จะขายตั๋วนะคะ เราถ่ายภาพวันนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่า ย้อนสอนก็มีเนาะ แต่บางบางภาพก็สวยนะคะ บางวิดีโอเนาะ ก็ด้วยการที่ว่ามือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยสบาย ก็ กะจะมาเที่ยว ก่อนที่จะไปนอนโรงพยาบาลนะคะ สังเกตว่าตรงด้านหลังเรานี้เขาก็จะขายตั๋วนะคะ เป็นตั๋ว เหมือนให้นักท่องเที่ยวเนาะ ด้านหลังเนี่ย เพราะว่า เมืองนี้จะเป็นเมืองที่ ให้ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็มีรายได้จากตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้ทำรายได้ อะไรมากมายนะคะ เพราะว่า นอกจากเขาทำฟาร์มแล้วก็จะมีรายได้จากตรงนี้แหละ นักท่องเที่ยวนะคะ ก็มองดูด้านบนนั้นเป็นสัญลักษณ์ของ เมืองเมืองนี้นะคะ น่าจะเป็นรูปปลารูปกุ้งอะไรประมาณนี้แหละ ตอนนี้ผู้คนเขาก็เริ่มเดินทางมาเที่ยวนะคะ แต่วันที่เราไป มันเป็นวันทำงานนะคะ ก็ ไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็ เป็นวันหยุดของ อีเตอร์นะคะ ก็ เขาก็ มีคนมาเที่ยวเหมือนกัน แต่ก็ปีนี้ ก็ไม่เห็นจะเยอะนะคะ นักท่องเที่ยวจะไม่เยอะ เขาอาจจะไปประเทศอื่นกันนะคะ เพราะว่า อย่างบ้านตัวเองอ่ะ เขาก็รู้แล้วว่ามันเป็น แบบไหน เราก็ไม่อยากจะเที่ยวในบ้านเราเนาะ เราก็จะเที่ยว ต่าง ต่างเมือง ต่างประเทศอะไรประมาณนี้แหละ เขาก็น่าจะไปในเมืองที่ มีอากาศร้อน อาจจะไปเที่ยวเมืองไทยหรือว่าสเปน หรืออะไรที่มันร้อนน่ะ ส่วนเราที่มาตรงนี้ก็เพราะว่า เรา ไม่ได้อยู่ไกลแล้วก็อีกอย่างคือ ไม่สามารถ ที่จะ เดินทางไปไกลๆได้นะคะ ก็ เราต้องกลับไปที่ โรงพยาบาลเนาะ เพื่อจะไปรักษาตัว ก็ตอนนี้เราก็ได้ มาเที่ยว แต่ก็เป็น เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถที่จะมาคนเดียวได้นะคะ ก็คือต้องมีคนพามา หรือมีผู้ติดตามมาเนาะ เพราะว่าเราป่วยอยู่นะคะ ซึ่ง ก็ ใครที่ดูคลิปก็น่าจะรู้ว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ ก็ ถามว่ารักษาไหมก็รักษาแต่ก็ คือรักษาตามอาการนะคะ ไม่รู้ว่า อาการหรือโรคที่เราเป็นเนี้ย มันจะ ปะทุเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเรามีโอกาสมาเราก็จะ มาแล้วก็จะเก็บวิดีโอเนี้ยไว้ เพื่อให้ ญาติพี่น้องดูหรือว่าคนที่คิดถึงเรานะคะ ว่าเราอะได้มาเที่ยวในเมืองเมืองนี้แล้วก็ คืออยู่ในประเทศนี้เป็นเวลานาน ซึ่งไม่ได้ทำภาพถ่ายหรือ วิดีโออันใดนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้เราพยายามทำวิดีโอแล้วก็ทำคลิป ให้มันดีที่สุดนะคะ
เทศกาลอีสเตอร์นะคะ เขาจะแขวนไข่ หรือมีไก่ ไว้นะคะ หรือจะมีดอกไม้สีเหลืองเนาะ แล้วก็จะมี
ตอนนี้ก็เป็น เทศกาลอีสเตอร์เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะวางไข่ไก่อะไร ไว้บน ขอบหน้าต่าง หรือทางเดินนะคะ จะเห็นสีเหลืองๆเนาะ เป็นสัญลักษณ์สีเหลืองๆ ซึ่ง ก็ มีทุกเมืองนะคะ ในประเทศนี้เนาะ ก็เราพาเดินไปรอบๆ เพื่อว่าจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของเมือง ก็ ตอนนี้เราถ่ายเนี่ย แสงอาทิตย์มันก็ ส่องมาด้านหน้านะคะ คิดว่าจะถ่ายย้อนแสงนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของเล่นนะคะ มีของเล่นเด็กๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย ก็จะขายของเนาะ สังเกตข้างในมีตัวอะไรอยู่ข้างในร้านนะคะ ก็ เดินตามซอยนะคะ บ้านเมืองเขาก็จะสร้างติดติดกันนะคะ ตรงซอยที่เราเดินก็น่าจะเป็นซอยถนนคนเดินนะคะ ก็ตรงนี้ก็ มีร้านค้า พวกขายตามถนนคนเดิน ตามร้านนะคะ ตามบ้านอะไรเงี้ย ที่เขาขายของเนาะ ก็ เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ แต่ก็เดิน ดูในเมืองรอบๆว่ามันมีอะไร ให้ดูอะไรงี้ละก็ ถ่ายเก็บภาพไว้ให้เพื่อนๆดู แล้วก็ ดูว่ายุโรปเขาสร้างบ้านเมืองติดติดกัน ทำไมถึงไม่มีปัญหานะคะ ก็ บ้านเมืองเขาก็ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้ เนี่ยเพื่อนจะสังเกตเห็นจะมีไก่นะ เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลนี้ ซึ่งเราก็ มา เที่ยวเทศกาลอีสเตอร์นะคะ ก็ เขาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ก็แค่ว่าหยุด เหมือนสงกรานต์อะไรบ้านเราประมาณนั้นแหละ สังเกตก็ก็จะมีแต่ร้านค้า แต่ก็คนไม่เยอะ คน ไม่เยอะจริงๆ เพราะว่า ไม่เหมือนบ้านเรา ไม่เหมือนเมืองไทยนะ คนเยอะ ที่นี่คนน้อย สังเกตคนเดินไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ร้านค้าก็มี สองข้างทางนะคะ เขาก็จะขายของนะคะ มีทั้งแบรนด์เนมและไม่ไม่มีแบรนด์นะคะ ก็เราก็เดินนะ วันนี้เราเดิน อยู่นานเนี่ยหลาย ประมาณ สองชั่วโมง ก็หนาวนะคะ เพื่อนสังเกตนะก็หนาว แล้วก็ อืมเนี่ยเป็นร้านรองเท้าเนาะ ก็คนไม่เยอะหรอก คนก็ยืนดูอะไรเงี้ย แล้วก็สวนทางกันก็ประมาณคนสองคน ไม่เยอะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ถามว่าเงียบเหงาไหมก็เงียบเหงานะ ก็ ต่างคนต่างอยู่อะ เวลาเขามาซื้อของก็คือเขาก็จะเข้าไปในร้าน เขาก็จะซื้อกันก็ เสร็จเขาก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ นี่มันร้านตรงนี้มันจะเป็นร้านของซาร่าเนาะ พวกเสื้อผ้าพวกอะไรเงี้ย แล้วก็มีร้านพวก เอ่อ เครื่องสำอาง หรือว่าเป็นคลินิก เหมือนบ้านเราแหละ อาจจะเป็นคลินิกทำฟงทำฟัน เครื่องสำองสำอางอะไรเงี้ยเนี่ย เพื่อนสังเกตดูในที่เราถ่ายนะ คนก็เดินผ่านกันสองสามคน ประมาณไม่เยอะอะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคลินิก ก็ ไม่เยอะ ดูสังเกตดูแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนะ ตอนที่เราลงไปริมแม่น้ำมันก็ไม่ค่อยมีคนนะ สังเกตดูนะ เพราะว่า เนี่ยด้านหลังของเราเอ่อ ตรงที่เพื่อนเห็นนะ มันก็ จะเป็นบ้านเรือนนะคะ ที่สร้างติดติดกันเนาะ ก็ เราก็เดินไปเรื่อยๆล่ะ เดินเพื่อจะออกไปอีกด้านหนึ่ง ด้านใช่ด้านตรงริมน้ำอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินดูไปเรื่อยๆ เดินไปแล้วก็ตรงนี้เราถ่ายนะคะ ตรงนี้เป็นซอย เป็นซอยบ้านเนาะ เพื่อว่า เราจะเดินไปตรง เอ่อ แม่น้ำ แม่น้ำนั้นเป็นแม่น้ำทะเลนะคะ ก็คือมีรสชาติเค็มนะคะ เหมือนทะเลบ้านเรานะคะ ตอนที่ ถ้าเราชิมดูนะคะ ว่ามีรสชาติแบบไหนนะคะ ตรงนั้นก็คือ จะมีรสชาติเค็มนะคะ เหมือนน้ำทะเลนะคะ อันนี้เป็น ตรงนี้เป็นบ้านหมานะคะ หมาที่นี่เขาเลี้ยงดีนะคะ ดูแลเหมือนคนนะคะ ดูแลกัน เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ย กินก็กินด้วยกันนะคะ เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็ ดูแลเอาใจใส่นะคะ พามาออกกำลังกาย เดินอาบนงอาบน้ำอะไรเนี่ย เขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ นี่สังเกตเห็นมันก็จะมีไข่เห็นปะ ก็ตามมาข้างกระจกอะไรเงี้ย เขาก็จะห้อยไข่ไว้เนาะ เผื่อว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์นึง เป็น ใครรู้จักก็เนี่ยดูไอแบรนด์นี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ก็ คุณภาพก็ดีเหมือนกันแหละ แต่ถามว่าคุณภาพ ดีไม่ได้จำเป็นต้องแพงนะคะ สังเกตบ้านที่นี่นะ ก็ จะมีรูปลักษณ์ลักษณะบ้านแต่ละหลังเนี่ย ก็จะแปลกๆเนาะทางทางยุโรป แต่ถามว่า ไม่มีทรงหมาแงนนะคะ ก็จะเป็นทรงจั่ว แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาตัดด้านหน้าให้เป็นเหมือนคางหมูอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วก็ที่เนี่ยก็จะ เป็นบ้าน ทรงจั่วมากกว่านะคะ ซึ่ง ไม่ได้ เหมือนที่เมืองไทยเนาะ ที่สร้างแบบ แปลกๆแล้วบอกว่าเหมือนทรงยุโรปอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ ดูไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน
ตอนนี้เราก็ข้ามมาอีกด้าน
ตรงนี้มันจะเป็นที่ ที่เด็กมาเล่นนะคะ เพื่อ ความสนุกสนานอะไรประมาณนี้แหละ เด็กเขาก็ ชอบนะคะ ตรงนี้นะ เราก็เดินรอบตรงนี้แหละ ลงไป เกือบถึงแม่น้ำเนาะ ก็ จะสังเกตเห็นเด็กเล่นอยู่ด้านขวามือ แต่ก็ มองลงไปข้างหน้ามันก็จะ เป็นทะเลนะคะ มองเห็นอีกฝั่งนึงก็จะสวยดีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเด็กวัยรุ่นนะคะ ซึ่ง เขาก็เดินทาง มาเที่ยวเหมือนกัน อาจจะมาถ่ายรูป
ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งแม่น้ำ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ตอนนี้เราก็จะซูมให้เพื่อนดูนะคะว่า อีกฝั่งตรงนู้นน่ะก็คือตรงที่มีสะพาน ก็จะมองเห็นน่ะบ้านนะคะ มีสีสันนะคะ ส่วนเราก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มีเรือนะคะ สังเกตเรือใหญ่เรือ ที่จอดอยู่อ่ะจะเยอะนะคะ ก็ สังเกตเห็นก็ยังไม่ออกมานะคะ เรือยังไม่วิ่งนะคะ ก็ ช่วงที่เราถ่ายอยู่ก็ ดูรอบๆรอบๆนั้นก็จะมีบ้านหลัก ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนที่เขาทำ เหมือนดอกกะโหลนะ ทำเป็นสัญญาณรับส่งเนาะ ก็อีกคนก็จะไปยืนอยู่อีกที่ แล้วก็อีกคนก็ยืนอยู่อีกที่ แล้วก็จะพูด ว่า คุณได้ยินฉันไหม คุณได้ยินฉันไหม อะไรประมาณนี้ หรือว่าพูดสื่อสารกันว่า เอ่อ เหมือนพูดเล่นน่ะ เหมือนพูดโทรศัพท์เนาะ สมัยก่อนที่เรามี เครื่อง ก็ รอบๆก็ ไม่ได้ เอ่อไม่ได้มีผู้คนอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เราก็ถ่ายซึ่งถ่าย มุมกว้างๆให้เพื่อนเห็นนะคะว่าตรงที่เรามาเที่ยว มีลักษณะแบบไหนเนาะ ก็มีเด็กอยู่ไม่กี่คนสองสามคนที่เล่น เพื่อซึ่งพ่อแม่พา ครอบครัวนะคะมาเที่ยวเนาะ ก็จะ เดินมาดูเรือหรือมาดูแม่น้ำนะคะ สังเกตเห็น ก็ผู้คนไม่ค่อยจะเยอะนะคะ ซึ่ง มี สองสามครอบครัวนะคะ ช่วงที่เรามาเนาะ ตอนนี้เราเดินขึ้นมาด้านบนสูงนะคะ เพื่อจะ มาถ่ายภาพเนาะด้านหลังเรา ตรงด้านหลังเรามันก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะคะ เยอะเลยนะคะ สังเกตเห็นนะคะ แล้วก็จะมีปืนใหญ่นะคะ ที่สมัยก่อน เขาเอาไว้ยิง สู้รบกันเนาะ สมัย หลายปีหลายพันปีมาเนาะ เขาก็ยังทำสัญลักษณ์เนี้ยไว้นะคะ สังเกตดูว่าบ้านเขาจะสร้างติดติดกันเลยนะคะ ก็เรามาอยู่มุมสูงนะคะ เราก็จะถ่ายภาพเห็นไหมด้านหลัง เขาจะทำบ้านอยู่ติดติดกันนะคะ แต่เขาก็ไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะ ซึ่ง ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ อยู่ห่างกันแต่ก็ทะเลาะกัน เนี้ยที่นี่คือบ้านติดติดกันเลยหลังคาชนกันประตูชนกันนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ก็อยู่ด้วยกัน ด้วยความอบอุ่นนะคะ ก็ เราเดินขึ้นมาตรงที่สูงเนี้ยลมมันก็ ผ่านนะคะ ซึ่งมีอากาศหนาวนะคะ วันนี้เราก็ใส่เต็มที่เลย ชุดของเราใส่หมวกใส่ เสื้อแขนยาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะลงไปแล้วนะคะ ลงไปข้างล่าง เราก็เรียกผู้ช่วย อันนี้ด้านล่างที่เราลงมานะ เราลงมาแล้วเราก็ถ่ายนะคะ เพื่อจะ เดินกลับไป โรงแรมเนาะ ก็ตรงเนี้ย มันเป็นที่สาธารณะ ก็คือ เดิน ผ่านเหมือน จุดศูนย์กลางว่างั้นเถอะ ก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นเหมือน เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่หรือราชการอะไรเงี้ย ก็ด้านข้างก็จะเป็น บ้านเรือนประชากร แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมองไป ก็จะเห็นน้ำนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็ มีบ้านคนอยู่ใกล้ๆ ก็มีที่พัก ตรงนี้เราก็ถึงโรงแรมนะคะ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่เราพักนะคะ เมื่อคืนเนาะ โรงแรมคอมฟอร์ตนะคะ ซึ่งก็ใหญ่นะคะ มีหลายชั้นเนาะ ก็บริเวณรอบๆโรงแรมก็มี บ้านผู้คนนะคะ อยู่รอบๆ ตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของโรงแรมเนาะ ประตูทางเข้า ก็ด้านด้านซ้ายจะมีร้านอาหารนะคะ นี่ด้านหน้าของโรงแรมก็จะเป็นทางเข้าของโรงแรมนะคะ ก็จะมี เด็ก เล่นนะคะ ตรงหน้าประตู โรงแรมนะ เพราะว่าประตูโรงแรมมันจะหมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกอะไรเงี้ย เด็กมันก็ชอบเล่นนะคะ มันก็หมุนไปเรื่อยๆ อันนี้ข้างในโรงแรมเนาะ ที่เราพักเมื่อคืนนะคะอันนี้ข้างในโรงแรม ก็ ก็โอเค โรงแรมก็ โอเคอยู่นะคะ ก็จะมีลิฟต์เนาะข้างใน เราก็ จะต้องเข้าไปลิฟต์ ข้างในลิฟต์เพื่อนจะสังเกตเห็นรูปภาพผู้หญิงนะคะ ก็คืออยู่ด้านในลิฟต์แหละ ก็ผู้หญิงอ่ะเพื่อนจะสังเกตดูนะว่าทำ